ฟัน
สวัสดีครับ ผมต๊ะ ออนเซ็นนะครับ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดก้อยจักจั่นเด้อครับ นี่ ก็ได้เอาจักจั่นปอกปีกไว้แล้วเด้อครับ เฮาก็มายำบักม่วง
ล้างบ่ครับ
ล้าง ไปล้างมา เฮาก็สิไปล้างจักจั่นเด้อครับ มา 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 ตามมาครับ ไปเบิ่ง โอ้ ก็สิมีอุปกรณ์อาบน้ำนำเด้อครับ อันนี้ล้างจักจั่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ล้างง่ายแท้
เฮ้ย ต่อบ้างเลย
<laughs> อันนี้เทหยังใส่เนี่ย
เทน้ำครับ
บ่
<laughs> อุ้ย
โอ้ ตกก็เอาบะ
เอา เสียดาย แข้ง แข้ง
ผสมผสานเนาะ
รวมผสาน อ้ายมักเผ็ดบ่
มักอยู่ พี่มักวะ
เอาเยอะ
ปลาแดกตราแม่เหรียญนะครับ
แม่ก็ได้
แม่เหรียญ
โอ้ ปรุงเส้นเลยบ่
ตำแหลกว่าลูกม่วง
แหลกครับ คนเนาะมันเนี่ย ข้าวแถวว่าจักจั่น
ข้าว แต่กินอยู่ดิ
โอ้ ทีละอย่างมันคุณเห็นเป็นได้ประสาท ม่วงต้นนี่บ่
ครับ
โอ้ย มันบ่สม
สมอยู่ดิครับ
ก็ท้องเดียวพอแห้งแล้ว
แนว ช่วงนี้มีไปคือพ่อลุง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงนะมันตึงไป
มีก็มีแต่ละหม่องมัน
บ่แม่นช่วงนี้นะไข่มันดกไปช่วงมีหน้า ต้นเดือน
มันมีเป็นบางหม่องตัว
ตรงหันอาจสิมี
ตัวหาหมองเก่าหมองเก่าเขาเคยเห็นอยู่
ไข่มดแดง
เราไข่แต่ว่าย่าพ่อลุง
ไข่ มันสูงมากันบ่ไข่ก็
อยู่กันนะเจ้
เขาบ่มีได้ส่งมาเหรอ
โอ้ค่าคอ
เห็นไหมเราเขาครับ
ซิงเกิลระดับหนึ่งเนาะ
ช่วงนี้มันสิมีอยู่หรอกน้ำหม่องนี้มีน้ำในน้ำคลองน้ำหยัง
งานมันสิโดกบ่ ซุ่มไข่มัน
ถึงสันว่ามันมีทั่วไปดิ ว่าของอีหลีมันก็สิมี เบอร์แมงบ่ฟรี403นี่
มาทานมาทาน
แม่นพ่อลุง เราจมอยู่
พี่เฟ่ซิมดู
ครับ